เียขอรวบรััดใจความเพราะว่าจะเยินเยือเกินไปด้วยการศึกษาพราะกรรมฐา,านขบรรดาท่านทั้งหลายได้ศึกษากันมามากแล้วตั้งแต่อนาปานุสติกรรมฐานสำหรับเมื่อคืนนี้ได้ทิ้ได้พูดถึงว่าอาหารคำหนึ่งที่เราบริโภคเข้าไปก็ถือว่าเรากินทุกเพราะว่าเราได้มาจากทุก ตอนนี้เป็นเรื่องของอริยสัจคือเอาเรื่องของอาหารเข้ามาหาความจริงอริยสัจีนเร็วความจริงที่พระอริยเจ้ายอมรับนับถือหรือว่าการยอมรับถืออริยสัจเป็นปัจจัยก็ให้ได้เป็นพระอริยเจ้าจะแปลยังไงก็ได้ เรให้มันได้ความก็แล้วกันหมายความว่าใครทำได้ในด้านข้ออริยสัจจะได้เป็นระอ,อริยเจ้าเป็นอันว่าอาหารเป็นปัจจัยของความทุกขหรือว่าเราจะได้ความทุกขมาเพราะาอาหารเป็นเหตุที่เราต้องการอาหารมาก็เพราะว่าเราต้องการให้ร่างกายของเราทรงอยู่ การทรงอยู่ข้งร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุถุชนจะมีความรู้สึกว่าคิดว่าร่างกายนี้ไม่มีคำว่าตายต้องการจะฟังอย่างเดียวหรือคิดอย่างเดียวว่าเราไม่ตายอันนี้เป็นความประสงค์ขบรรดาปุถุชนทั้งหมดแต่ถ้าว่าขบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต อารมณ์อย่างนั้นเป็นอารมณ์ของอุป,ปาทานคือกิเลสความจริงอาหารที่เราได้มาในความทุกข์เข้ามาเพื่อขุนร่างกายต้องการให้ร่างกายทรงอยู่คนคิดถึงความตายไม่มีหรือว่าเราจะมีอาหารดีขนาดไหนก็ตามทีดูคนที่เขามีฐานะดีกว่าเรา เขาบริโภคอาหารในบ้านบ้างบริโภคอาหารนอกบ้านบ้างที่ถือว่าเป็นอาหารชั้นเลิศสังเกตดูว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นเขาแก่หรือเปล่าแล้วเขากินอาหารดีขนาดไหนก็ตามเขาป่วยหรือเปล่าแล้วคนที่กินอาหารขั้นดีที่รียกกันดีทั้งหมดตายไหม เป็นอันว่าเรายอมรับกันว่าจะกินอาหารดีก็ตายกินอาหารเลวก็ตายฉะนั้นเราจะมัวเมาเนื้ออาหารเนื้ออะไรกันเป็นอันว่าการที่เราไปหลงในอาหารคิดว่าอาหารอย่างนั้นเลิศคิดว่าอาหารอย่างนี้เลิศเพราะว่าเราเมาในชีวิตไม่ได้คิดถึงความเป็นจริง อาหารมาจากความทุกข์ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะตัณหาตัณหาแปลว่าความอยากอยากอะไรอยากให้ร่างกายมันทรงอยู่นั่นดับแรกถ้ายังเป็นหนุ่มเป็นสาวสมมติว่าเราเป็นเด็กก่อนตอนเป็นเด็กกินอาหารอยากเป็นหนุ่มเป็นสาว อเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วกินอาหารไม่อยากให้มันแก่ไม่อยากให้มันป่วยไม่อยากให้มันตายอันนี้เป็นตัญหาถ้าความปรารถนาในการบริโภคอาหารสำเร็จผลกับเราหรือไม่เป็นนั้นว่าเราจะกินอาหารแบบไหนก็าตามเราก็าต้องตายเราก็ต้องแก่เราก็ต้องป่วย เราก็ต้องแพดพราดจากของรักของชอบใจเหมือนกันหมดอันนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตนอกจกจะพิจารณาอาหารว่าเป็นของสกปรกและก็ต้องถือว่าอาหารเราได้มาเพราะความทุกข์เราจะต้องมีทุกข์ประหารเพราะว่าเรามีความโง่ โง่ตั้งแต่ชาติก่อนโน้นไม่ใช่โง่ตั้งแต่ปัจจุบันนี้ชาติก่อนเราก็โง่มานับชาติไม่ทวนมาชาตินี้เราก็ยังโง่กันอีกโง่เพราะอะไรโง่เพราะว่าถ้าเรามีกินแล้วเราไม่ตายเรามีกินเราไม่แก่เรามีกินเราไม่ป่วยทรัพย์สินทั้งหลายที่ใดๆที่เรามีอยู่แม้แต่ชีวิต เราก็คิดว่าจะไม่ต้องปั้ดพ้จากกันแล้วความปรารถนาอย่างนี้มันสมหวังกับคนทุกคนหรือเปล่าเป็นอันว่าไม่สมหวังเมื่อสองสาวันได้ยินข่าวว่าพระสุชัยมณีหรือเจ้าคุณสุชัยมณีเจ้าอา้าจังหวัดชัยนาทท่านมรณภาพสำหรับพระองค์นี้อาตมาขอยอมรับนับถือ ว่าเป็นพระดีท่านหนึ่งเพราะว่าเป็นคนดีจริงๆเป็นพระก็พระดีจริงๆไปอยู่ที่ไหนว่าเจริญที่นั่นสำหรับนักบวชที่ทรงศีลบริสุทธิ์มีสมาธิทรงตัวมีวิปัสสนาญาณพอใช้ได้อยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเจริญ ยวดหางน้ำสาครมีสภาพโผกพังเกือบจะไม่มีอะไรเหลือหลอท่านมาอยู่เพียงไม่กี่ปีก็ปลายกวัวัดนั้นรุ่งเรืองมาอยู่ที่วัดศรีวิชัยในสมัยก่อนนั่นและก่อนหน้านั้นเต็มไปด้วยความยุ่งระยยากมีทั้งยุ่งแล้วก็มีทั้งยากแต่ว่าพอท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัด เขาเกณฑ์ให้ท่านมาอยู่จังหวัดที่วัดศรีวิชัยเพียงระยะต้นนับตะเรื่มงเยงอะเขายังยุ่งกันอยู่ท่านมาความยุ่งก็สงบไปความยากใดใดทั้งหลายมันก็ไม่มีนี่ขึ้นชื่อว่าคนดีเสอย่างถ้าคนดีแล้วไปอยู่ที่ไหนสถานที่ก็ดีด้วย และคนที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ดีด้วยเพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาเสวนาจะพาดานังปันดิตานัญจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังครมุตตมังการไม่คบคนชั่วคือคนพานอย่างหนึ่งการครบบัณฑิตคือคนดีอย่างหนึ่ง การบูชาบุคคลที่ควรบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอุดมมงคลเจ้าคุณสุชัยมุนีท่านไม่คบความชั่วคนชั่วท่านก็ไม่คบอารมณ์ชั่วท่านก็ไม่คบท่านคบแต่อารมณ์ดีหรือคบแต่คนดีคือคนที่เข้าไปหาท่านท่านไม่เคยคิดว่าใครเย,ยเลว เห็นว่าดีเจอหน้ากันคราวไรกรบ็บ่นว่าผมมาทันท่านไม่มีโอกาสไปจังหวัดอุทัยธาน,นีเป็นนนื้าพระองค์นี้หนักไปทั้งศีลหนักทั้งสมาธิหนักทั้งวิปัสสนาญาณพระว่าทานโทษถ้าพูดไปนี้แต่หากว่าท่านดังหลายได้เห็นว่าเป็นโอดอุตริมนุสธรรม ผมก็ไม่ขอจะติท่านแต่ขอพูดตามภาพนิมิตเมื่อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์จำไม่ได้ถนัดกำลังฝึกประกรรมฐานอยู่ปรากฏว่าพระสุัยมุนีมหาแสดงตนเป็นพรหมถามว่าเป็นพรหมชั้นไหน บอกว่าเป็นพรหมชั้นที่เจ็ดถามว่าทำไมจึงเป็นพรหมทำไมไม่ไปให้มันสูงกว่านั้นท่านบอกว่าผมไม่ทันท่านเสียแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรผมก็มีความสบายพอพ่อก็หยาบปากจะถามว่าจะกลับลงมาเกิดทีไหมก็ปรากฏว่าท่านไปเสียก่อนก็แสดงว่าท่านไม่อยากจะตอบคำนั้น นี่เห็นไหมทังว่าท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดอาการป่วยของท่านมันมีอยู่เป็นของธรรมดาร่างกายเป็นโรคมีทางมันเป็นรังของโรคขึ้นชื่อว่าโรคมีกับร่างกายของคนทุกคนแต่ว่าใครก็ไม่คาดฝันว่าเสีายา,ายง่ายตายไดยเป็นน้ำว่าท่านตายแบบสงบ ถ้าลงตายเป็นพรหมก็แสดงว่าขณะที่ท่านตายนั้นท่านเข้าฌานตายคนที่ตายด้วยกำลังฌานอย่างเร็วที่สุดท่านก็เป็นพรหมแต่ว่าท่านจะเป็นพระอริยเจ้าหรือไม่อันนี้ไม่ทราบเขาไม่เคยถามท่านแต่ก็สงสัยคำว่าสงสัยก็สงสัยที่ไม่ท่านไม่สะสมเงินทองใดๆ ใครเจริญทาว่าร้ายยังไงก็ตามท่านไม่เคยสนใจกับวาจาของคนอื่นเมื่อพบกันคราวไรก็ปรารบอย่างเดียวถึงธรรมวินัยถ้าทำตนเป็นกันเองเสมอสมัยที่ไม่เป็นเจ้าหน้าจจงหวัดเคยพบกัน,สนแสดงการอย่างไรเป็นเจ้าหน้าจจงหวัดก็เป็นอย่างนั้นไม่เคยคิดว่าท่านมีฐานะสูงทรงอะไร เห็นหน้ากันคราวใดก็คุยกันแบบเพื่อนเหมือนเดิมดังนั้นขอบรรดาท่านทังหลายที่ท่านคิดว่าท่านจะไม่ตายเนี่ยดูท่านเจ้าคุณสุชัยมณีเจ้าณจังหวัดเชนนาตอยู่ดีๆท่านก็ตายดังนั้นในการยเยิรอาหาเรปฏิโคสัญญาตอนท้ายก็คอยท่านทังหลายตัดตัณหาคือความอยาก ทีอยากว่าจะมีชีวิตทรงตลอดไปอยากจะไม่ต้องการมีความแก่อยากเป็นคนไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอยากเป็นคนไม่พัดพรายจาของรักของชอบใจอยากไม่ตายจงอย่าคิดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นกับสิ่งที่มันติดมากับความชั่วของเรา นี่กล่าวว่าความโชก็เพราะเรามัวเมาในอาหารมัวเมาในชีวิตร่างกายมัวเมาในทรัพย์สินทั้งหลายมัวเมาในความทรงอยู่ความจริงพวกเราทั้งหมดเคยพบองค์สมเด็จพระบรมครูที่เรียกกันว่าพระพุทธเจ้ามันหลายพระองค์ถ้าหากว่าเราไม่โง้ที่อย่างเดียวเราก็ปณิพานนานแล้ว มาคราวนี้เรามาตัดสินใจกันว่าองค์สมเด็จพระบทิตแก้วอยู่ที่ไหนเราจะไปที่นั่นถ้าเยาถือว่ามันเกินวิสัยเกินไปก็เห็นจะต้องตนิจใจเส้นิดหนึ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าวิริเยณทุกมัจเจติบคุคคลจะล่วงทุกได้เพราะความเพียร และบริการอีกสองบคุคคลใดถ้ามีทิบาิสี่ครบถ้วนบุคคลนั้นจะปรารถนาอะไรก็ได้จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้จะเป็นพระบาเจกพุทธเจ้าก็ได้จะเป็นพระอากาสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาก็ได้จะเป็นพระอระหันตก็ได้ทิบาิสี่มีอะไรมีหนึ่งชันทะความพอใจ สองวิริยะความเพียนสามจิตตะใจจดจ่อในสิ่งนั้นห้าวิมังสายใช้ปัญญาพิจารณาเหตุผลหาความจริงไว้เสมอนี่เราไม่ใช่ที่ที่บาทสีจ,จุดไหนละดีตอนนี้เราก็มานั่งไล่เบียรสัโยชนสิบสัโยชนสิบมีอะไรบ้างสังโยชนสิบนี่ต้องนึกทุกวัน ลืมตาขึ้นมาใช้จิตใจของเราพิจารณาอารมณ์ใจว่าอารมณ์ใจขอเรายังคล่องยังติดอยู่ในสังโยชนิระการข้อใดข้อหนึ่งหรือไม่แต่ยังมีข้อใดข้อหนึ่งที่เรายังพอใจก็แสแดงว่ายังเรวเกินไปไม่สมควรกับที่เป็นศากยบุตรพุทธจินรรถ มาไล่เบียร์สัญญอสิบหนึ่งสกายติฐิท่านบอกว่าจงหาความจริงด้วยอํหนาาของปัญญาวัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรามันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมีการเสื่อมไปทุกปณะแล้วก็สลายเธือตายในที่สุด จะกินอาหารดีประเภทไหนก็ตายหมดสองวิจิกิจชาเราจะเราจะไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าโดยใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงสามสีรพตาปรามาตเราจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ พูดกันอย่างง่ายๆอันดับสามขั้นนี้เป็นอันดับของประสูากับสีธาคามีเอาอย่างพูดภาษาไทยกันก็คิดว่าร่างกายของเรานี่ไม่แก่ลงไปทุกวันมันไม่มันสึกล้อไปทุกวันมีการป่วยไข้ปกติไม่ใช่ก็ตายถ้าเราอยาตายเราจยาหาที่พึ่งไว้ก่อน โดยจะไม่ยอมลงอบายภูมิเพื่อไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเปิดอสุรกายสัตว์ถิติฉานถ้าจะมาเอิญจะเป็นคนก็เป็นให้มันน้อยชาติที่สุดแล้วก็เป็นคนอันดับนี้เราจะทํำได้อย่างนี้ก็เพราะว่าเคารพในองค์สมเด็จปยญญาสีคําสอนขระองค์ด้วยปัญญาธรรมะควรที่จะเคารพอันดับแรกนั่นก็คือศีลห้าประการ คือเราไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดไม่หมดสติไม่ฆ่าสัตว์ชีวิตไม่ทำร้ายเขาด้วยเมตตาจิตไม่ลักไม่ขโมยเขาด้วยรมกรุณาสงสารแล้วก็แถมให้ทานเป็นกำลังเราไม่ยื้อแย่งความรักของบุคคนอื่นเมื่อจิตสันโดดพอใจเฉพาะคู่ตัวโผลวเมีย เราไม่พูดปดมดเท็จไม่ทำลายประโยชน์ของโลกคนอื่นด้วยวาจาเราไม่สร้างความเป็นคนบ้าเพราะไม่ดื่มสุรามีไรกำลังใจของเราปรารบพนิภัานเป็นอารมณ์คิดว่าการเกิดเป็นทุกข์เลิกกันเสียทีการเป็นมนุษย์มันก็ทุกขแบบนี้เป็นเทวดาหรือพรหมก็สุขทั่วค่าว สู้เราไปนิธผ่านไม่ได้ถ้าอารมณ์ใจเขามันได้แต่พุทธบริษัทเท่หลายทรงอยู่ได้อย่างนี้ท่านเรียกว่าประโสดาบันและสกิทาคามีถ้าพูดให้ย่อลงมาอีกนิดหนึ่งเขามันเข้าใจง่ายๆีรยกวันหนึ่งนึกถึงความตายเป็นปกติไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าจะตายวันนี้เสมอ เรื่การนี้สองมีความเคารพในพระพุทธเจา้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอรยิยสงฆ์มีศีลห้าบ,บริสุทธิ์รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ในการที่จะเคารพพระพุทธพระธรรมประสงฆ์นี่เขาจะดูกับตรงศีล ้าศีลเรายัางบกพร่องก็สแสดงว่าเราไม่ได้เคารพพระพุทธเจ้าจริงไม่ได้เคารพในประธรรมจริงไม่ได้เคารพในประสง,รง,รรรง์จริงถ้าเราเคารพจริงๆพระานแนะนําว่าเอามีความเคารพในท่านต้องการให้ท่านเป็นดีขึ้นจงทรงศีลห้าหบริสุทธิ์นี่ันดับนี้สัญญศรัทธาริการเปื้องได้แบบเบา,เบา รวงความว่าพระโสดากตสีทางคาสมาธิแค่ปฐุมชาญคือใจสบายสบายปัญญาไม่นึกมากอะไรนึกว่าความตายมาถึงมันเป็นทุกข์เรปาปณิพานดีกว่าสิ่งที่มั่นจริงๆก็คือสินห้าบริสุทธิ์ต่อไปถ้ากำลังใจดีแล้วคลัมต่อไปอีกไอ้สามอย่างนี่มันทรงตัวทำลายาได้หรือยัง ทรงจิตทรงมันย้ำอยู่อย่างนี้แหละให้มันขึ้นใจถ้ากำลังใจทรงตัวดีแล้วความกับสมาธิมีกำลังปัญญามีกำลังมันก็หันเข้าไปจับกามาฉันทะร่างกายของคนมาจากพื้นฐานให้การสุขปรกเราจะสนใจร่างกายเขาร่างกายเราได้เรื่องอะไร ความรู้สึกในการมารมณ์มันก็ตกไปความโกรธความพิบาตเป็นปัจจัยของความทุกข์ความสุขมันอยู่ที่การรักกันเกื้อกูลกันไม่อฉาดิศยาสิ่งกันใดกันวางเฉยในเมื่อสิ่งที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้มันเข้ามาถึงตัวเรากำลังใจของเราตั้งอยู่ในความรักเป็นเหตุ แล้วก็มีความสงสารตามคําแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมมโลกเชษมีอารมณ์พรอยินดีในความดีของคนอื่นไม่ฉาดิสิยามีออมเมขาวางเฉยคือกระทบกระทั่งอาร,รมณ์ที่เราไม่ถูกใจเพียงเท่านี้ท่านนันหลก็จะเป็นพระอนาคามีแต่ถ,ถึงอนาคามีนี้ตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือผม เพราะปณิพันธ์นเลยต่อไปสังยอดอีห้าประการข้างท้งทยเป็นเรื่องของอรหัตมรรคเพื่ออรหัตผลนั่นก็คือรูปราคะอย่าหลงในรูปประชนเกินไปแต่รูปประชนชานินี้ต้องทรงเข้าไว้อย่าทิ้งแต่ก็จงอย่าคิดว่าความดีมันถึงที่สุดแค่รูปประชน รูปฌานที่ว่าเป็นบันไดก้าวเข้าไปสู่พระนิพพา,านเท่านั้นต้องครบฌานต้องครบเป็นปกติแต่ก็ใช้ปัญญาเข้ามาห้ามหันคิดว่าฌานนี้เป็นกำลังตต่กิเลสช่วยปัญญาตต่กิเลสให้เป็นสมุทเธตวหานด้วยการต่อไปก็ไม่หลงในรูปฌานมีอารมณ์อย่างเดียวกันในรูปฌานคือไม่หลงอรูปฌานมีอารมณ์ละเอียด ร้ายพระราหารันติอย่างก่อนสมเด็จปชินาวนึงกล่าวว่าแค่ระชานี้ยังไม่เป็นราหันต์ต่อไปขั้นก็ตัดมานะความถือตัวถือตนจงอย่าคิดว่าเราดีกว่าเขาอย่าคิดว่าเราเสมอเขาอย่าคิดว่าเราเลวกว่าเขาเลาคิดแบบไหนลนะ่ะ ก็คิดว่าเราเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันใครจะมาอย่างไงใครจะมีฐานะเช่นใดดีกว่าเราเสม,มอเราเลวกว่าเรามีความรู้เท่าเราเสม,มอเราเลวกว่าเรามีศักดิ์ศรีเสม,มอกับเราและดีกว่าเราและเลวกว่าเราก็ช่างเมื่อมาแล้วโอภาปราศัยได้สัมโมทนียกถาคือวาจาเป็นที่น่ารักจิตใจก็มีปกติ คิดว่าเรากับเขาเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมืกันคำว่าดีเด่นในฐานะดีเด่นในความรู้ดีเด่นในสักดสีไม่ได้มีประโยชน์ต่างคนต่างตายใจก็วางเส้นได้คนมือกุดแขนด้วนเป็นโรคขี้เร่งกุดถังเราก็คบได้ ถือว่าไม่มีใครต้องการในการอย่างนั้นที่เป็นมากระพกรของกรรมเขาเองเขาก็มีจิตใจเหมือนเราเรามีจิตใจเหมือนเขาถ้าเรามีสภาพเป็นอย่างนั้นบางเราถ้าใครเขารังเกียจเราก็อย่าเสียใจเราก็คิดว่าเราจะคบกับคนประเภทใดก็ตามเราก็ตายเขาก็ตายหมดเรื่อง แม้แต่สัตว์เดีัจฉันแล้วก็สามารถเป็นเพื่อนได้ใช้ได้ถ้าเป็นเพื่อนกับสัตว์เดรัยฉานยังไม่ได้ก็ยังใช้ไม่ได้ยังรังเกียจสุนัขยังเลียงเกียแมวยังเลียงเก็ด,เดไก่หมูหัวควายอันนี้ใช้ไม่ได้คำว่าราังเกียจแไม่ในคนหรือสัตว์ไม่มีสำหรับเราพอแล้วก็พูดจะหยอกเวลาได้สามนาที ต่อไปก็อุทจะอุทจะตัวนี้ตอนที่พูดมานี่ตัแต่รูปราคะา,ารูปราคานี่เป็นอรหัตมัตอรหัตมัคก,ก็พยายามตัดต่อไปอุจทจะคืออารมณ์ฟุ้งฟุ้งตัวไหนอารมณ์ฟุ้งขาองอรหัตมัคก,ก็บางทีก็เหนื่อยขึ้นมาเอ๊ะจะทำไปทไปําไมเนาะ เราไปอนาคาม,มีผลแล้วนี่ตายแจกความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเราไปฝึกผลวันนั้นแล้วก็ปณิพานได้เนี่ยจะฟุ้งไปนิดตรงนี้ฟุ้งเรื่องกิเลสไม่มีแล้วเราก็มาตัดตัดใจซิว่าถ้าเวลามันยังมีถ้าสามารถจะเป็นอรหันต์ได้ก็เป็นเสเลย เราไม่ต้องการไปพักที่เทวดาหรือผมถ้าบังเอิญมันไปไม่ไหวไปพักที่นั่นก็เป็นเรื่องของมันถ้าไปไหวจากชาตินี้จะไปเทนิพานได้เราก็ไปเลยเพราะจิตใจของเราจับจดจ่ออยู่เฉพาะอารมณ์พระนิมีพระนิพพานเป็นอารมณ์มีที่เดียวที่เราต้องการจะไปหลังจากนั้นองค์สมเด็จไปจอมไตร ทรงแนะนำให้ตัดอวิชชาคือความโง่อวิชชานี้เขาแปลว่าไม่รู้อัตมาไม่ดาไม่ไม่เห็นด้วยคนเราเกิดมามันต้องรู้รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักพี่รู้จักน้องรู้จักตัวเองรู้จักหิวรู้จักกระหายรู้จักโปรุจารู้จักปวดสัตวะไม่รู้ได้ยังไงรู้แต่ว่ารู้ไม่ถักเรื่โง่ ตอนนี้ให้ตัดดอาร์สองคือฉันทะความพอใจราคะความยินดีความพอใจในการเกิดยินดีในการเกิดใหม่ไม่มีสำหรับเราพอใจในรูปโฉมนมพันของคนอื่นยินดีในรูปโฉมนมพันของคนอื่นไม่มีสำหรับเรา พอ,อใจในทรัพย์ถินทั้งหลายในโลกยินดีในทรัพย์สินทัางหลายในโลกไม่มีสำหรับเราเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นนิจังหาความเที่ยงไม่ได้ทุกอย่างเป็น,นปันจจัยของความทุกข์และทุกอย่างเป็นอนัตตาใน,นที่สุดก็สลายไปเราต้องการแดนที่เป็นอมตะคือไม่มีการเคลื่อนไหวได้แก่พระนิพพาน ถ้าจิตใจกอมบรรดาเต็มพุทธบริษัททุกท่านในขอพูดโดยย่อนะเปนยาวก็มันจะนรราลำคาญท่านกำลังใจได้อย่างนี้เป็นอนวุวาตท่านเข้าถึงความเป็นสาวกองค์สมเด็จพระจนาสีบรมศาสดาสมาสมุทธเจ้าเต็มตัวคือเป็นพระอาหารหันตระบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสำหรับอาหารีปิริกุลัญญา ก็ขอแนะนำได้เพียงโดยยอ่อขอได้ความเพียงเท่านี้การปฏิบัติต้องใช้ปัญญาประกอบด้วยช่วยให้มีความสุขสเมเ็จุสมผลทั้งว่าบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนมีที่บาทสี่ปจำใจเรื่องการปฏิบัติทุกอย่างในาศาสนาพระองค์สมเด็จพระจอมไตรไม่มีอะไรที่ยากต่อที่นี้ไปก็บรรดาสาวกพระองค์สมเด็จพระพูทมีพระภาค จะพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี